ต้องมีคนเดียวไม่ได้ดิ
พี่ชนะแคร์ครับพี่ชนะ
อ๋อโอเค
วักป่าวะพี่เดินชนมึงเหมือนตัวมึงแบบอย่างเงี้ย
มึงก็ลองอุ้มก่อนดิลองอุ้มดิ
ใครใครนั่งคู่เราไม่มีปืนบ้าง
ไหวพี่เลิฟ
ใครนั่งคู่เราไม่มีปืนบ้าง
อันนี้มึงมาอยู่
พี่โหดกว่าเชื่อผมดิ
เอออย่าลืม
เออ
ไอ้
ไหว
โมนะพี่
ปกติใช่ไหมพี่โช
ไอไอ
ปกติครับปกติ
นะเมื่อวานนี้มีใครไปไอ้นี่มองวะเมืองอื่นอ่ะมึงปรับหลอดไอ้นั่นกลับมาด้วยนะเว้ยหลอด budget อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องเหลือ
ลดลงมาใช่ไหมลดลงมาใช่ไหม
ลดลงมาเลยพี่เหลือสักสองสามขีดก็พอแล้วเมืองเราไม่ได้ใช้เยอะครับ
จริง
หลอดที่
เราไม่ได้ใช้เลยนะพี่
ใช่ใช่ปรับปรับขึ้นไปสักสองกิกพอแล้วสองสอง
อ่ะหลอดอะไรวะ
กิกพอ
หลอดอะไรอ่ะ
หลอด budget พี่
อ๋อพี่ปรับหลอดแล้วกูแคส
เลื่อนขึ้นครับพี่
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
กราฟิกครับพี่กราฟิก
อย่างเมียสามกิกได้ปะ
ต่อตรงไหนต่อ
เอ่อ extended texture budget ครับพี่
แน่นอนเพื่อน
มันเต็มเลยอ่ะ
พี่ลดลงมาเลยครับที่นี่ที่นี่ใช้น้อยครับ ไม่เหมือนที่
เป็นตำรวจกูรู้ว่า
เท่าไหร่อ่ะ
ตรวจหาไม่เจอกูหาเจอรัวๆเลย
เหลือสามกิกก็ได้ครับพี่สามกิกสี่กิกก็ได้ครับ
ดีแล้วเพื่อนตามมันน่ะ
มันจะเล่นมันจะเล่น
ที่เรานะ
กิ๊กสี่กิ๊กคืออะไรวะของกูมันสองพัน
พี่คนพี่คนขอเบอร์หน่อยพี่
คลิกคลิกเพื่อนคลิกไม่ได้คลิก
เฮียเฮีย
สามสองสี่ห้าครับผม
ให้เหลือแค่สามสี่พอเหรอ คือลดลงมาเลยว่างั้น
ซ้ายครับไปทางซ้ายเลยอะพี่ไอ้พี่ลดสุดเลยซ้ายสุดเลยแล้วพี่
อ่ะสุดละสุดละ
เดี๋ยวเจงนะเต้าอ้วนแต่ถ้าพี่โดนอุ้มเดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
สามสี่กิกเหรอ
ไม่ต้องห่วงน้อง
แรงอยู่แล้วอ่ะสามสี่
คนเราเท่ากันกูไม่เคยหวั่นเหล็กบอกให้ ถ้าคนเท่ากันเนี่ยขอให้มาเลย
คนน้อยกว่าชนะไปแล้ว
อ่ะแล้วถ้าคนเท่าขอให้มาแล้วถ้ามันลาทำไง
บอกแล้วว่าถ้าใครลากูเปลี่ยนออกแล้ว
ไม่หมายถึงฝั่งนู้นลา
เราก็วาโลเลยพี่
พี่เกียร์เบอร์อะไรพี่
เชี่ย
แปดสามห้าหนึ่ง
ต้องมีมั้งแหละไอ้เหี้ยมันคงไม่
ไม่กูกลัว mark mark สุดทุกอย่างเสร็จปุ๊บหาแม่งไม่เจอทั้งคืน
ไม่เป็นไรมึงให้มันหนีไปให้ตลอดเถอะอย่าไปซีเรียสหนีก็หนีไปเรื่อยๆอ่ะก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ตีกันไปเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่จบเร็วๆนี้อยู่แล้วนี่เอ้ยตัวเบอร์มาที่พี่ไม่มีเบอร์เอง
ฮะไอ้เหี้ยช้ากูหน่อย
แปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งพี่
จงพิมพ์เบอร์ลงในนี่ง่ายกว่าปะมันเพิ่งเข้ามาด้วยคนเดียว
ไอ้เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งมันผมมาเมลกันไปแล้วพี่ส่วนใหญ่อะ
พี่เซติดคิวนะพี่
เดี๋ยวรอก็ได้
มึงก็มึงมึงมึง มึง
พี่ด้วย
มึงไงนี่มึงมึงทักไอ้จงไปดีว่าเป็นเบอร์ใครอ่ะมันจะได้เมม
มีชื่อตัวเองไปด้วยนะจงมาเล่นเมมอ่ะ
ถึงกับซ้อม sniper เลยเหรอ
ไอ้โจมึงอุ้มมันให้ตายเว้ยสุดท้ายเดี๋ยวเราไปจีบสาวมิดไนท์ต่อ
เฮ้ย
ครับพี่
ไปด้วยพี่ไปด้วย
พวกหลายใจอะอย่างเงี้ยจง
มึงจะโทษตัวเองทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเตี้ย
เอ้ย
ได้ไม่ใช่กูแค่
เสียงเรา
ยังไม่จบอีกก่อนนี้พลาดอะไรก็คือพลาด
ไอ้เหี้ยนี่นี่ไอ้สัตว์
ไม่จบไปก่อนนี้
มีเรื่องอะไรกันเหรอพี่ไม่พี่มีเรื่องอะไรกันเหรอ
มันหามันหาจริงช็อต
มีเรื่องอะไรเหรอพี่
ผมไม่รู้ต้องให้พี่คุณเขาเล่าพี่เขาขำ
มีเรื่องอะไรเหรอพี่
เอาคำตัวเองเฉยๆ
ทำไมเหรอพี่มีอะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยดิ
ช่วยช่วยทั้งหลายเคสจะได้มาตายที่เคสที่
เอาพี่ ทำไมอะพี่เคสนั้นเป็นไรอะพี่
มันเจอห้าร้อยโลสีแดงไง
ครับพี่
ไอพรแหกปากพี่คันนี้น่ะใช่ใช่ไหมพรสอนได้พร
ครับ พออยู่วะ
ไป
ใช่ไอ้ห้าร้อยโลสีแดงอ่ะ
ครับ ครับ
เออกูยิงมันกูยิงยาวมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับพี่
มันมีจังหวะปล่อยโซบ
ครับ
กูอ่ะ
ไม่แต่แต่หมายถึงว่าพรอยู่ในรถมึงเหรอ
ไม่ไม่ผมไปอุ้มต่อเพราะผมช่วยเคสพี่ก๊อตไปแล้วไง
เสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันเป็นจังหวะแบบช่วยก๊อต
ครับ
แล้วมันจังหวะไวอ่ะกูเลยขับตามห้าร้อยโลไป
จังหวะแบบไอ้เฮียนั่นตายพอดีเลยห้าร้อยโลอีกคันหนึ่งขับขับผ่าน
ครับ อ่าครับแล้ว
มันแล้วคือกูยิงมันตกรถคือกูยิงมัน
อ่าตก
ยางแตกอ่ะอันนั้นคือยางแตกสียาง
ยางแต่หมด
ใช่พวกไงมันต้องได้ศพนั้นอ่ะแค่นั้น
อ่า
ไม่ยอมลงรถไปเอาศพไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยศพนั้นแล้วไม่ขับเจอเพื่อนมันไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
แล้วศพนั้นคือใครอ่ะ
นั่นคือน่าจะเป็นไอ้เหี้ยโจ
ไอ้โจอะไรครับตัวพี่
ไอ้เหี้ย
คนมันจะหายเว้ย
เออดวงคนมันจะหายอ่ะ
แต่คิดว่าพี่
ไอ้โจอ่ะพ่อก็ไม่มี
คือประเด็นคือก่อนหน้านี้
จะเข้าตู้
น่าสงสารชีวิต
กูกูไอ้เหี้ยโจไปช่วยกันเยอะมากไม่ได้
อ่า
แต่มาตายไอ้เหี้ยโจ
อย่างนี้แหละพ่อก็ไม่มี
ฝังใจเลย
เข้าตู้อีกไอ้โจเอ้ยชีวิตมึง
เชื่อผมพี่ว่าพี่เอาอยู่ มันต้องกลัวพี่เว้ย
เอ้ยมึงเช็คบุปผินกันในตัวด้วยนะไม่มีป่ะน่ะ
เขาจะบอกว่าสู้ๆนะ แต่ว่าเขาไม่ไม่เดินไปบอกพี่เขา
เออคิมิโนโตะแบบนี้เอซิโร่
เป็นห่วงเหรอ
ซิโร่แบบนี้
เปล่าซีโร่โกหก
ปัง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 
โอ้โห
เป็นห่วงเหรอ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ไม่เป็นห่วงหรอกคือห่วงทำไมเฉินเก่งอยู่ละ
ก็ร้อนเลย
นี่คือแอบชมเพราะว่าคิดถึง
อย่าปากแข็ง
ไม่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 
ห่วงไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เห็นไหม
ไม่ได้พูด
ยังไงอะ
ไม่เคยพูดเลย
เชื่อคิมิโนโตะเลยอ่ะ
ไม่เคยพูดเลย
น่ารักจัด
ก็เป็นห่วงทุกคนเลยเป็นทุกคนน่าเป็นห่วงหมดเลย
ลิอย่าปาก
เฉินเป็นพิเศษเหรอ
ลิอย่าปากแข็งลิ
อะไรนะ
พิเศษเพิ่มลูกชิ้นหรือเปล่าอันนี้
อุ้ยทุกคนเลยเนี่ยรักทุกคนเนี่ย
นะรักก็คือรักนะ
อ้าว
รักก็คือรักเหรอหลงก็คือหลง
ไว้ทุกคนเลยรักทุกคนเลย
ใช่หรอ
ใช่
จ้า แล้วห่วงนะจะพยายามไม่เข้าตู้นะ
เออ
โอเค
นี่คนแก่คุยกันว่ะน้อง
ลิ
ไอ้ผมไม่อยากเข้าตู้นะ
ลิ
ไม่เจอกันหน้าตู้
ลิ
ได้ถ้าเข้าตู้จะไป
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละมึงเปิดก้อนละ
แง่แอบนัดเจอเหรอ
ไปจดชื่อ
เลือดออกเนี่ยไม่เปิดก๊อตครับ
เออว่ะ
ตีดีตีดีกระโหลกอะตีอย่างงี้เพื่อน
อ่อนแอเกิน
นะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตีพูดอะไรนะไม่แปลกอะไรมึงเมื่อกี้เมื่อกี้พูดอะไรนะไม่แปลกอะไรเพื่อนไม่แปลกเหี้ยอะไรนะเมื่อกี้เสียงขาดขาดรู้สึกเหมือนเหมือนที่เกี่ยวกับเมื่อวานด้วยใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตี้ดูนะ
เฮ้ยแต่กูถึงกูอยู่ที่สองแต่กูชนะทุกทีมที่อยู่ที่วันเว้ย
กูเป็นตัวแทนวัดไว้เพื่อน
พี่เสกอะ
ไอ้สัตว์ไอ้เฮียตี้
พี่เหี้ยนี่
ไอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ยแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยมึงเป็นนายกเนี่ย
เนี่ยทุกคนก็เชื่อเนี่ย
แล้วเขาจะพูดแล้วเขาจะคิดยังไงฮะแล้วเขาจะคิดยังไง เออ เออแล้ว
ไม่มีพิรุธเลยกูไม่มีพิรุธเลยไอ้ตี้ไอ้สัตว์อย่าพูดเสียงอะ
เหี้ย
ด่าไปเถอะถือว่าเป็นคำชม ชิว
ไปซะ
สู้ๆนะซีโร่เป็นห่วง
เก็บไว้บอกพี่เฉินแล้ว
ซื่อๆนะไอ้เฉินเป็นห่วงเหรอ
ฮัลโหล
ไหนมาก่อนหน่อยสิ
อ๋อบอกบอกเรียบร้อยแล้วรู้เรื่อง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 เดี๋ยวไว้เจอกันไม่ต้องคิดมากน้องชาย
ไปนั่งกู
อ้าวเจอคุณแม่
สู้
เจอครับพี่
หรอ
เดินเดินไปบอกสิไปบอกสิไปบอกสิป้าสู้ๆ
ไม่แต่หลังดี
เพราะว่า
เพราะ
เพราะว่าผมเจอครับพี่
นี่มีคนฝากมามีคนฝากมา
ใช่ตอนหลังรีเข้ามา
ที่มึงบอกอะงั้นหนีไปเถอะไปเจอก็
แพนกวิน
มีคนฝากมามีคนฝากมา
ก็จริงอ่ะหนีไปเถอะ
หนีให้ตาย
ไปเรื่อยหนีไปจนถึงห้าทุ่มครึ่งก็ได้จะได้กูได้ไปแลกเหรียญต่อ
นี่ถ้าถ้าไว้รถท่าอะไร
เอางี้ไหมพี่เฉิน
สามสี่ครับพี่ครับ
มันอะทำงานโชว์แม่งเลยปะ
อย่าดีกว่าค่ะ
ก็จริงก็ชิวๆได้นะ
เออ
งั้นร้านเลย
มาพี่ถอยรถไปดิพี่ถอยรถไปดิไปพร้อมกัน
ร้านเลยหาก่อนหาก่อนหาทุกหาทุกตอกทุกมุมอ่ะหา
ไอ้ทิพย์
ไม่แต่เดี๋ยวพวกมึงถ้าถ้าแบบว่าเราเราเราหาเราหา
สามสี่ถ้าสามสี่น้อง
ก็ขับรอเลยไปพุ่งภูเขาอ่ะ
เฮ้ยผมผมผมขับไม่ไหวอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดถามว่าถ้ามันหลบแล้ว
นะโมตัสสะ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 สาธุ
ทำไมมันถึงหลบ
ไม่ใครเห็นเราคงไม่มีใครเห็นเรา
ทำไมมันหลบอันเนี้ย
คงไม่มีใครเห็นเราวันเนี้ย
ทำไมมันทำไมมันเพิ่งได้นะมัน
แคล้วคลาดปลอดภัยเหรอ
ใช่แคล้วคลาดตำรวจ
พี่ไม่มีห่วงอะไรกันแล้วไง
พี่น้องตระกูลเวรมาสติดีปะวะ
อยู่ไม่ไหว
แคล้วคลาดปลอดภัย
ไม่มีใครทำอะไรเราได้
อันนี้พี่พี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
กูถามเลยตอนที่มันตีมึง
ไว้ไม่ยานางรถครับผม
ตอนเย็น
ใช่ครับผม
ที่กูเข้ามา
อ่าว่าพี่
มันบัฟพวกมึงไหม
บัฟไหม
ไอ้เหี้ยมาขึ้นมาขึ้นเลยเหรอ
ไม่บัฟไม่บัฟ
บัมนิดหน่อยบัมนิดหน่อย
กูไอ้เหี้ยพอกูหมดห่วงอีสปอร์ตปุ๊บมึงมึงเริ่มเบา
ไอ้แมวชุบไอ้แมวชุบพูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
ผู้เล่นใหม่มั้ง
มันอาจจะมัน
น่าคนใหม่
อาจจะแบบตอนตอนตอนมันเยอะก็ได้อาจจะแบบตอนเยอะ
ก็ดักโรงพยาบาลสามรอบ
อย่าหยุดบัฟนะไอ้สัตว์
อย่าเหนื่อยอย่าท้อนะสัตว์
จะไปยุดโอ้ยมันหยุดกันไม่ได้ที่ไหนไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยแล้วห่วงกันแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ด่าแล้วหยุดไม่ใช่แปลว่าไม่โกรธนะ
ด่ากันขนาดนี้ตัดพี่ตัดน้องไปเลย ไม่ต้องมีความสัมพันธ์ต่อกันหรอก
อย่าคิดว่ากูลืมนะไอ้เหี้ยจบอะ
เต็มโคตรบ้า
ไม่แต่สิ่งที่กูคิดกูไม่ได้จะตัดพี่แต่น้องกับมันนะเว้ยกูจะตัดแก๊งออกมันแก๊งมันออก
เฮียโคตรโหดนี่ดีนะกูรู้จักพวกมึงไอ้เฮีย
ไอ้พี่พวกผมจากกันใจร้ายเกินพี่พวกผมใจดี
ถูกปะล่ะพี่เบิร์ดใครมากล้าด่าถูกปะล่ะพี่เบิร์ดนะ
ผมไม่ผมไม่ได้ใจร้ายอยู่แล้วก็ผมเคยทำแก๊งมันแตกไปแล้วนี่มัน
พี่โอเคอยู่แล้วคนที่ด่าพี่จะต่อหน้ารับหลังได้หมดแต่เจอหน้ามึงแดก
ที่แล้วมัน
ตีกู
แก๊งมันเลยโดนพวกกูตี
ไม่มีใครด่าพี่หรอกครับพี่เลิฟ
พี่เบิร์ดใครกล้าด่าพี่ถูกปะล่ะ
ไม่มีใครด่าพี่หรอกพี่อย่าคิดงั้น
พี่พี่ว่าพีอาร์แม่งล่อกูที่กูขึ้นจัดไอ้สัตว์
เออ
มาด่าพี่เหรอ
ได้ได้แดกนิ้วเล็บขบกูไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
พี่บ่าวพี่พี่บ่าวพี่พี่บ่าวพี่โดนด่าบ้างป่ะพี่
พี่เบิร์ดมาด่าพี่ด้วยเหรอวะ
โอ้โหรับหลังแม่งใส่กูยับไอ้เหี้ย
แม่งก็รับหลังพี่ทุกตัว
หลังทุกตัว
อ้าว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 
คนแก่หยอกกันคนแก่หยอกกันคนแก่หยอกกัน
น้องเลิฟนี่รับหลังกูทุกตัวเลย
เอ้ยเฮ้ยพี่บ่าวพี่เราเป็นไรวะพี่ใครทำพี่วะพี่บ่าวใครทำพี่
พวกมึงใครด่าบ่าวไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงมันหมายถึงมัน
อ๋ออย่างนั้นใช่พี่
พี่บ่าว
มันมันมัน
ไม่เป็นผู้ใหญ่ในแก๊งใครไปด่าบ้า
ใครว่า
ไม่มีพี่พวกเราพวกเราพวกเราไม่ใครด่าเองแล้วพี่ จริง
พี่บ่าวผมเคารพพี่ใครว่าบ่าวเพื่อนรักกูกูเอาเอง
คุณเฉินครับคุณเฉิน
อยู่นี่พี่เฉิน
คุณเฉินครับ
เอานี่ขอขอคนหนึ่งได้ป่ะขอต้องโขกคนหนึ่งได้ป่ะ
อันนี้ดูไว้
ขอคนหนึ่งได้ป่ะ
อะไรครับพี่ใครพี่เลิฟ
ปากหลามอ่ะปากหลามอ่ะขอต้องโขกปากหลามคนหนึ่งได้ป่ะ
ไอ้แก้วไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้พี่เรียชื่อ
นี่อันนี้แหละครับคุณ
ถ้าถ้ามือผมว่างพี่ส่งมาแล้วกัน
คุณคนไหนกิฟอันนี้ก็คือหน้าที่
ไอ้บ่าวอย่าตึง
พี่บ่าวพี่บ่าว
หลงพี่บ่าวหลงพี่บ่าวหลงเพื่อน
เราเล่นพี่
พี่บ่าวบอกว่าพี่กูไม่น่าหลุดพูดคำว่า friendly กับพวกมึงไปเลย
ไม่แต่แต่กูแต่กูไม่รับหลังพี่บ่าวนะกูต่อหน้าก็เล่นกับเขาไงไม่ได้มีดักหรอก
ไม่มีใครรับหลังกันหรอกพี่ใช่ป่ะ
กูบอกให้กูกับพี่เบิร์ด
บอกให้มันก็รับหลังพี่ทุกตัว
ใช่พี่เบิร์ดพี่พี่เลิฟ
เขาอาจจะ
มึงก็รับรับหลังกูทุกตัวไอ้เหี้ย
พี่พี่เปิดเราไปหน่อย
meeting เจอได้พี่บ่าว
พี่จะไปเปิดปุ่มใส่ใครนะมาเตะบอลนะพี่จะไปเปิดปุ่มใส่หน้าใครไม่ได้นะพี่พี่บ่าวไม่เอานะ
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
อ้าว
พี่เจมาแล้วพี่ไป
แล้วพี่บ่าวหาย
พี่บ่าวหาย
โอ้บ่าวสัตว์เหี้ยบ่าวโอ้
อันเนี้ยเขาเรียก
แล้วมึงมาหลุดเที่ยตอนนี้วะ
อย่างโง่เลยเหี้ยบ่าว
เหี้ยกูถามจริงเหอะ
ไอ้บ่าวอ่ะ
แล้วแม่งแล้วแม่งมาหลุดเที่ยตอนนี้วะ
เบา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 เพื่อน love ใครด่าเองเดี๋ยวกูเอง
เลยอ่ะพี่คุยกับใครเขาออกไปเลย
ไอ้เหี้ย
มันหลุดออก
แค่เป็นอย่างนี้ปะเนี่ย
อีกยาวกูบอกให้
ไอสัตว์รออย่างนาน
แล้วติดคิวอีก
สองคนอ่ะเนาะที่ไม่ด่าเขา
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
มามันไปฉีกอ่ะ
เหี้ยกูถามจริง
รอกันมา
เฮ้ยพี่
ให้รอถึงไหนไว้
เหี้ยบ่าว
เฮ้ย
เขาได้
เฮ้ย
ไม่ผมว่าใครด่าเขาเขาเขาฟังอยู่นะระวังนะ
ไม่ไม่พี่ใจเย็นใจเย็น
ยายยายจีบ่าวเดี๋ยวกูตบซะ
ไม่
เหี้ย
ดูดิดูคนดูดิ
เหี้ย
ดูคนดิ
เหี้ยพี่เป็นโคตรบ้า
ไอเรื่อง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 
เป็นโคตรบ้า
ไอเรื่องไอหลงไม่อยู่
ใช่เหรอไอ้หลงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหลงเพื่อนกูอะ
เฮ้ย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 
หลงคืออะไรวะ
หลงมือหลงหลงมือ
ทุกคนทุกคนมาหลายครั้งหลายคราวแล้วไงเพื่อน
ไอเรื่องมึงด่ามึงด่าพี่กูเหรอไอ้ปัด
พี่ NTR อยู่ตู้เก่าพี่
ไม่หรอก
NTR อยู่ตู้เก่านะ
รีบไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
รอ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 บ่าวก่อนรอบ่าวก่อน
เราเบา
ก็ใครส่งมาบอลลอน
นับแป๊บนับแป๊บ
เป็นสตรีม
เออมีมีคนบอก
ไอ้ร้อนระวังเฮ้ยเราอยู่ใกล้สภาระวังเขาได้ยินนะ
ระวังเขาได้ยินใช่จะเปิดเท้าติ้งนะเปิดแค่น้องมอสเดินเข้ามา
พี่นับได้สิบสี่คันนะ
มึงเล่นพี่บ่าวยับเลยอ่ะ
ไอพร
ครับพี่
ขอให้โชคอยู่ที่มึงไปใครน้อง
ไม่รู้เลยพี่น่าจะแซม
ยิงใช่ผมพี่นี่พี่
พี่ลองเลยดิ
ผมนี่พี่ไปกับผมตลอดผมนี่ไม่เคยของจริง
ไม่
อันนี้มึงจริงจริงมึงไม่เคย
ใช่ใช่ครับพี่ผมก็ไม่เคยครับพี่
โอ้ยเหี้ยมึงไงเหี้ยแบงค์กับพอไอ้มึงไงเฉินพอกันนะไอ้สัตว์
ตัวดีเลยพี่เบิร์ด
พี่พูดอย่างเงี้ยพี่ผมชิบหาย
อ้าวพี่เบิร์ดผมเคยไหมผมช่วยพี่ตลอดถูกปะ
อันนี้
พี่เลิฟ
ของมึงจริงมึงของจริง
ถือว่าพี่เลิฟถือว่าบอกแล้ว
โนโนกูไม่เคยว่าพี่เบิร์ดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่แต่คนกลัวกูด่ากูด่าถ้ากูด่าพี่เบิร์ดกูกูด่าพี่เบิร์ดต่อหน้า
ช่วงบ่ายเที่ยงไอชิปลงเนี่ย
เออ
ดูดิพี่
สิบเอ็ดโมง
เป็นที่อะไรไม่เบิร์ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิพี่พี่พี่ชายพี่ชายพี่
อันนี้เราไม่ลองพี่
พอเจอหน้ากูตัวมันผอมเลย
ไอ้เปรม
โดนมาพี่เหลือง
ไอ้เปรม
ได้ได้ป๊อปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เปรมมึงอย่าด่าพี่กูโอเคไหมเพื่อน
อย่าด่ากันเลย
ใช่เมื่อกี้ไอ้เรื่องมันให้ลองไงพี่เบิร์ดเมื่อกี้เนี่ยเรื่องมันให้ลอง
อย่าด่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาลองก็ไม่เอามึงอย่าด่า
อย่าด่ากันไม่เอา
ขอโทษครับพี่เบิร์ดขอโทษทีครับพี่
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ถือว่าเป็นเด็กนรกปะ
โอ้โห NTR เยอะนะจอดอยู่สองฝั่ง
เจพี่เจเขาเป็นห่วงกันด้วย
ไอเรื่อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใจพี่เบิร์ด
เหรอ
ดอกไม้บานอ่ะ
เพลงไงเร็ว
เกงอ่ะ
หวังว่าหวังว่าจะเป็นคนอื่นเว้ย
เกงหายเหรอ
ตัวมาเฉพาะคนเว้ย
สบายอากาศ
เห็นชื่อแล้วรีบมาเลยเว้ย
มันอับมันอับ
พี่
ดีน้อง
อย่ายอมเขา
วันนี้เดือด
หน้าสภาครับนะ
ต้องรอดูอ่ะ
ก็จะเถียง
แต่น่าจะเดือด
ตรงไหน
ก็ได้บอกชอบเขาไปแล้วใช่ไหม
เถียงไปก็ไม่ชนะ
ที่จิก
เถียงไปความรู้สึกก็เหมือนเดิมไงพี่
ถูก
พี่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 
อาเฉินคืออะไรอ่ะ นอนเยอะเหรอ
พี่ไหนอ่ะ
ไม่ก็นอนน้อยเกิน
จบแล้วไงไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วไง
อีกโดมอีกโดมนึง
ถูก
ตอนนี้เครียดเรื่องแข่งอันนี้ไม่ต้องเครียดแล้วสบายสบายชิว
อันนี้คือแบบเต็มกราฟเลยไหมเต็มกราฟ
ก่อนหน้านี้คิดเรื่องแข่งแต่ตอนนี้คิดถึงเหรอ
วิ
ๆไม่คิดถึงนั่นมาลีคิดถึงพี่ทุกวันอยู่แล้วนี่อย่าพูดอย่างนั้นน้อง ก็นั้นอยู่กันสองสองเขาอยู่ดีมาบอกบอกรักพี่เฉยเลย
บอกตอนไหนไม่เคยเลย
นะดูดิพูดไปอมยิ้มไปบ้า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 บอบ้าบอบ้าบอ
คู่รักความหมาแก่เขาไม่ปฏิเสธด้วยอะพี่โทนี่
โอ้ยคู่รักคนแก่เขาคุยอย่างนี้แหละน้อง
บอกจริง
ตอนพี่มาเป็นสภาเขาไม่อยากให้พี่ออกอ่ะเท่าที่คิดเอาละกันแค่นี้
อยู่แล้วพี่พี่เขาพี่ไม่เคยออกไป
ไม่อยากให้ออก
พี่ไม่เคยออกจากหัวใจเขาไงพี่
ใช่เขาบอกว่าอยู่สภาเขาได้เจอพี่ทุกวันทุกเวลาเขาชอบ
ๆโห
พี่ละงง
ผมละงงจังเว้ย
เบื่อจังเป็นผู้ชายน่ารัก
ใครเขาบอกอ่ะ
อ้าวโมโหแล้วนะ
ดูดิพูดไปยิ้มไป
มันเคี้ยวด้วยดูดิเอ้ยเฮ้ยมันเคี้ยวเฮ้ย
เที่ยว
เฮ้ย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 แอบดมเหรอ
แอบดม
แอบดมเหรอเมื่อกี้
แอบดมด้วย
ดมกี่ขี้หูเลยเว้ย
ไอ้ตกปกเหมือนเดิม
นัดเรียกไปโน่นพี่เฮ
สวยเพื่อนเขามากบอมพระเพื่อนรัก
ไม่อยากดูดิตอนนี้มึงมึงแยกคู่หน่อยดิใครที่มีปืน เอ็ม เค ทู อ่ะแยกไปคนละคันกันให้หมดเลยดิมึงช่วยจับตอนนี้เลยไปรอบนรถตัวเองเลยใครจะไปคู่กับใครอ่ะเดี๋ยวนี้ลองเซ็ตดูก่อนดิ
ผมมาคนเดียวใครไม่มีคู่บ้าง
เอ็ม เค ทู ไปไม่เอาอยู่คู่กันนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่คันเดียวกันนะ
ใครไม่มีปืนอยู่กูเลย
ไม่งั้นไอ้ตัวละพี่แล้ว เอ็ม เค พี่อ๋อเหรอพี่ครับแล้ว เอ็ม เค วัน กับพี่ครับ เอ็ม เค วัน กับ เอ็ม เค ทู อ่ะ
ตอนผมน่าเบื่อพี่อย่า
พี่
ยืนบนรถ
ไม่แล้ว เอ็ม เค วัน เอ็ม เค ทู อยู่ด้วยกันได้ไหมหรือต้องแยก
เอ็ม เค วัน กับ เอ็ม เค ทู อยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าเป็นไปได้ไม่เอา เอ็ม เค ทู อยู่คันเดียวกัน
โอ้ยอย่าติเล่นเดี๋ยวโดนด่านะมึง
ไอฟอนกับไอแซมไม่ได้ปืนถูกไหมแยกกันเลยคันนั้นน่ะ
เออ
ตรงกลางคือคนไม่มีปืน
เอ็ม เค เอ็ม เค หนึ่งถือว่าไม่นับนะไม่ไม่ถือว่าไม่มี
ไอ้ไอ้ติ๊บยืนตรงกลาง
คู่เลย
ไอ้ติ๊บ
พี่เปล่าเข้ามาตัว
เฮ้ยเร็ว
พี่เปาสวัสดีครับพี่
มาแล้วไว้หน่อย
มายังวะ
มาแล้ว
โดนเลยโดนเลยพี่
บ่าวพี่มาแล้วครับ
พี่บ่าวพี่พี่เลิฟ
เอ็ม เค ทู ไปยืนรถเด้งกันเลยพี่ไปแล้วคนไม่มีปืนอ่ะไปยืนไอ้นี่เลยไปหาคู่เลยโอ้